นังนันทิวาตโน เอ วังตวังวิชยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตาปันลังเก เส เส ปทวิโปทะเล นะปิเส เก สัพพพุทธานังอาคาป โต ปโม ตติสุนัข ตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโห ติตังสุขโน ตุมโห โต จตุยิ ทาภามจา ริสุปทาทินังกาย ก พิเต เก ตาปะพุทธา นังอาคาปะโต ปะโม ตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปะภาตังสุโหติตังสุขโน สุมโห โตจตุยินทาธรรมจา ริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทังกินังปะทังกินังมโน กัมมังปณิทิเต ปะทังกินังปะทังกินานิกาตวานาลพันตเต ปะทังกิเน
เป็นมงคลฤกษ์แล้วในการประกอบพิธี ตอกเสาเข็มมงคลต้นแรกนะครับของ วัดลำมหาเมฆในการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นการตอกเสาเอกและเสาโทนะครับ ตอนนี้ช่างกำลัง จัดเตรียมเสานะครับ
โต โพธิยาโม เลสักยานังนันทิวัฒโน เนวังตวังวิชยโน หิจยาสุจยังปะตะทินังปะตะทินังมโนกัมมังปณิทิเต ปะทากินา ทินานิกาตวานาละหันตาเต ปะ